สวัสดีค่ะ คุณนายแมว Channel นะคะ วันนี้คุณนายแมวจะพาทุกคนเข้าครัวมาทำข้าวผัดแหนมนะคะ วัตถุดิบง่ายๆก็คือ มีแหนม1ก้อนนะคะ มีกระเทียมสับกระเทียมหั่นนะคะ2กลีบ ไข่ไก่2ฟอง แล้วก็จะเป็นวันนี้จะใส่เป็นบรอกโคลีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคะน้าก็ได้นะคะ หรือกวางตุ้ง แล้วก็พริกสับ หรือหั่นนะคะ 2-3 เม็ด แล้วก็ข้าวเย็นหรือข้าวสวยนะคะ ตั้งให้เขาเย็นก่อนก็ได้ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ 2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราตั้งกระทะไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย เมื่อกระทะและน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราจะใส่กระเทียมลงไป ทอดให้หอมก่อนนะคะ ไปเจียวให้หอม เดี๋ยวเรารอให้กระเทียมเขา ทอดให้หอมนิดนึงนะคะ แล้วก็แหนมตัวนี้นะคะ จะเป็นแหนมที่ สุกแล้วนะคะ ก็คือจะเอาเข้าไมโครเวฟประมาณ2นาทีนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเต๋านะคะ ตัวนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบให้เขาสุกก็สามารถที่จะเอามาลงกระทะผัดพร้อมกับกระเทียมได้เลยนะคะ ให้เขาได้ร้อน แต่ตัวนี้ก็คือจะไม่ผัดลงไปพร้อมกับกระเทียม เพราะว่าเราทำให้เขาสุกมาแล้วนะคะ กระเทียมเราไม่ต้องให้เขาสุกมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ตอกไข่ เกลี่ยไข่ให้เขาเป็นชิ้นนะคะ จะได้สวยงามน่ากิน วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เครื่องปรุงก็แค่ใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าแหนมเขาก็มี รสชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่แหนมลงไปเลย ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใครชอบผักก็ใส่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบผักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราก็ใส่ข้าวนะคะ เมื่อข้าวเรา กับผักเรา ร้อนนะคะ แล้วก็สุกเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกนะคะพริกซอย เพิ่มรสชาตินะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะสีสันน่าทานนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากลองไปทำดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตร คุณนายแมวนะคะทำเองครัวไกลบ้านนะคะต้องทำกินเอง ไม่ยุ่งยากนะคะก็แค่ วัตถุดิบนิดๆหน่อยๆนะคะโอเค เมื่อแหนม ของเราสุกเรียบร้อยข้าวเราก็สุกผักเราก็เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไป ใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆข้าวผัดแหนมเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากเลยนะคะ ทานคู่กับ พริกทอดนะคะแล้วก็ถั่วทอดนะคะอร่อยนะคะตัวนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูได้นะคะวัตถุดิบเครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะคุณนายแมว Channel นะคะสวัสดีค่ะ